ปารีณาโพสต์ภาพทักษิณอุ๊งอิ๊ง เรียกได้ว่าเป็นนักการเมืองที่มักจะมีประเด็นให้ชาวเน็ตได้ติดตามกันอยู่เสมอสำหรับปารีณาไกรสุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสามสืบต่อเนื่องจากบิดาครั้งแรกปารีณาลงสมัครในนามพรรคไทยรักไทยแต่ต่อมาก็ได้ย้ายไปพรรคชาติไทยพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคพลังประชารัฐและปารีณาก็ยังได้เป็นกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพฤติกรรมมิชอบจนกระทั่งวันที่สิบกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ก็ได้ชี้มูลความผิดของปารีณากรณีครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่สมาชิกผู้แทนราษฎรหรือสสโดยมีมติว่าการกระทำของปารีณานั้นเป็นการกระทำผิดอย่างร้ายแรงล่าสุดปารีณาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรและลูกสาวอุ๊งอิ๊งแพทองธารเป็นภาพในงานรับปริญญาลูกสาวพร้อมลงแคปชั่นว่า แฮชแท็กเกิดเป็นลูกนายกวันนี้เราเห็นทักษิณคล้ายปลื้มกับความสำเร็จของลูกสาวยินดีด้วยนะเก่งสมกับเป็นลูกนายกส่วนเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นดร.ชัยยันชัยพรอาจารย์จุฬาตอบชัดแล้วข้อสอบเอนทรานรั่วก็ต้องรั่วมาจากกระทรวงศึกษาเพราะว่ากระทรวงเป็นคนออกข้อสอบฟังน้องๆที่จะเอนทรานต้องตั้งใจอ่านตั้งใจท่องท่องว่าเราไม่ใช่ลูกทักษิณนายกเราต้องตั้งใจและหากจะอ่านหนังสือแทบเป็นแทบตายแล้วเอ็นไม่ติดก็ต้องกลับมาท่องอีกว่าเราไม่ใช่ลูกนายกทักษิณเราไม่เก่งจังเหมือนพวกเขาปีหน้าเอ็นใหม่แฮชแท็กปารีณาพลังประชารัฐประธานกลุ่มต่อต้านคนโกงข้อสอบเอนทราน